ตัวน้ำมันครับ อันนี้เป็นเครื่องใหม่ครับ เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องเลยครับ ผมจะปรับจูนส่งลูกค้าวันนี้ครับ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังสักหน่อยครับ เกี่ยวกับ New West สี่แปดแปด Plus ตัวนี้เนาะ พอดีลูกค้าโทรมาเมื่อนี้เองครับโทรมาถามผมโทรมาประมาณ สามสี่คนมั้ง เขาว่าเขาจะ เขาต้องเอ่อเขาอยากจะได้ New West สี่แปดแปด Plus นะครับเขาจะไปใส่บาร์ยาวผ่าไม้ครับว่า ผมจะบอกให้ฟังแบบนี้เด้อ ไอ้ New West สี่แปดแปด Plus นะครับ ไอ้เจ้า New West สี่แปดแปด Plus ตัวนี้เนี่ย เอาตรงๆนะครับนะ มันไม่ค่อยจะเหมาะกับบาร์ยาวสักเท่าไหร่ครับ มันจะเหมาะกับบาร์สั้นซะมากกว่า แต่ว่าถ้าถ้าจะถามว่ามันใส่บาร์ยาวได้ไหมนะครับก็มีลูกค้านะครับมีลูกค้าบางท่าน ซื้อไปใส่บาร์ยี่สิบสองนิ้วก็มีครับ แต่ว่าเขาจะไปดัดแปลงเขาจะไปดามแฮนด์นะครับ ซื้อตัวยึดแฮนด์มาใส่กับท่อเสียตรงนี้นี่ครับ แบบนี้นะ แต่ว่าผมเออ ผมก็ยืนยันคำเก่านะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับบาร์ยาวนะครับ ถ้าบาร์สิบ สิบเอ็ดจุดห้าบาร์สิบ สิบเอ็ดจุดแปดหรือว่าสิบสองนิ้วหรือว่าสิบสี่นิ้วสิบหกนิ้ว เอ่อสิบหกนิ้วนี่พอดี ถ้าใส่สิบแปดนิ้วก็ได้อยู่นะครับ กระดามแฮนด์เอา แต่ว่าถ้าเกินสิบแปดนะผมว่ามันบ่ค่อยเหมาะปานใดสำหรับ New West นะครับ เพราะว่าเครื่องมันน้อย เครื่องมันเล็กๆเองครับ เครื่องมันบ่ใหญ่เนาะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมสิปรับจูนก่อน นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปรับจูนคาบูเนาะเหมือนเดิม หลักการเดิมเลยนะครับ หลักการเดิมเลยหมุนขวาสุดตัว H และตัว L หมุนขวาสุดเลยครับ อ่ะมันคือแง่บ่ถือว่า <laughs> บนแนวหนึ่งอะนะ มืดไปกับแง่ถือ <laughs> หมุนขวาสุดเลยครับ ตัว H เนาะ หมุนขวาสุด แล้วก็หมุนออกมาด้านซ้ายหนึ่งรอบ อ่าครับเดี๋ยวก่อนเด้อ บทถนัดไป หนึ่งรอบฟืบ หนึ่งรอบกว่าๆเนาะ ประมาณนี้ ตัว L หรือว่าตัว Low ครับ หมุนขวาสุดก่อน จึ๊บ หมุนมาด้านซ้าย หนึ่งรอบครึ่งจึ๊บ โอเคครับ <coughs> อ่าเครื่องใหม่แกะกล่องครั้งแรกนะครับยังไม่เคยสตาร์ทเลยครับ มาเบิ่งมันที่สตาร์ทติดบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับคันเร่งก่อนจะหน่อย หมุนขวาจะรอบเครื่องก่อนอ่ะดึงโช้คครับ เปิดสวิตช์ อ่ะลองมือครับลองเบิ่ง สตาร์ทติดบ่ อ่ะติดแล้ว อ่าครับ การปรับจูนคาบูเนี่ยผมจะบอกซ้ำจะหน่อยที่จริงผมก็เฮ็ดคลิปไว้หลายดอกเนาะบอกซ้ำจะหน่อยเนาะ ถามว่าดังอ่าบอกบอดบอดดังประมาณว่าคล้ายๆกับมันเร่งไม่ขึ้นครับ อ่าแนะนำว่าให้ขยับตัวนี้เนี่ย ครับนะ ตัว H หรือว่าตัว High ครับ ให้ขยับมาด้านซ้ายสักหน่อยครับ ขยับมาด้านซ้ายอีกทีเด้อ ขยับทีละนิดทีละนิดครับขยับด้วยเร่งไปด้วยครับ ฟังเสียง ฟังเสียงจนกว่ามันจะหายวอดนะครับ ลอง ครับกับประมาณนี้ครับ เทคนิควิธีการจูนคาบูกับผมเฮ็ดคลิปเวลาอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็จะเฮ็ดไปไปเรื่อยๆครับ ผมจะทำคลิปการปรับจูนคาบูไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีคำว่าสิ้นสุดเนาะ เพื่อที่ว่าจะได้ซึมเข้าไปในอ่ารากแก้วโอ้แมนในสมอง <laughs> นะครับสำหรับคนที่ว่า อ่ามือใหม่นะครับเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าก่อนครับ